ไป
สวัสดีครับรายการพี่บวม
เมื่อ
เอาใหม่เอาใหม่ปาล์ม
ฉะนั้นไปเรียกผู้หญิงมานี่ไป
เอาขวดน้ำลงก่อน
เออบอกสองคำหนึ่งมาเลยตรงนี้
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
พบกับรายการพี่บอม
เอาใหม่มือ action กันดิ
สวัสดีครับฟังสวัสดีครับ
action พบกับรายการ
สวัสดีครับ
ครู ครูจะเป็นคนพูด action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการพี่บอมชวนกินนะครับเราจะมาพากินข้าวแล้วก็
เขาพูดความกิน
กับ อร่อยมากเลยครับวันนี้ เดี๋
กลับคือ
ยวเราจะพาเข้าครัวทำอันนี้กันนะครับ
ไม่พาเพราะทำเสร็จแล้ว
ว่าเราเดี๋ยวเราเปิดใต้คลิปให้ดูครับว่าเราทำเสร็จแล้ว
อ๋อพี่ใต้คลิป
อย่างนี้ไม่
ใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์
อย่างนี้เหรอ
ใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ครับ
อยากรู้ ดูใต้คอมเมนต์ครับ
อืม
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์ครับว่าเราใช้ส่วนผสมอะไรของอะไร
เอาไม่ต้องเดี๋ยวไปนู่นก็ได้ เราไปเปิด
นี่
รายการโรงเรียนอนุบาลมะม่วงชวนกินนะครับ วันนี้เราจะไปกินลาบหมูนะครับอันนี้มีชิ้นหมู
อ่า ละ
มีใบผักชี
จากร้านไหนจากไหน
จากนั้นเราจะมี
จากร้านไหน
จากร้านอยู่ในโรงเรียนของเรานะครับ
ในโรงอาหาร
ชื่อร้าน
ในโรงอาหารครับ
ฟาร์มบอลนี่ฟาร์ม
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ
บอมเป็นไง อีกะเลย
มับโอ้ย
เป็นไงเป็นไง
อื้อหือ
อีกะครับอร่อยมากเลย
ว้า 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 บดเป็นไงบดเป็นไง
ว้า ตักหลีครับมีข้าวเหนียวจิ้มโอ้โหแบบอย่างนี้
เป็นไง
อ่ะแล้วป้อนมันแล้วก็กินแบบแซ่บๆอืม
เป็นไงบดเป็นไงครู ว้า โอ้ย
โอ้โหไม่ทันเลย
ไหนผมขอลองชิมหน่อยด้วย
กินไหมครับ
เอามันเหมือนกับไอ้นี่ไงที่กินอะอะไรนะที่แบบ
อีหลี
รีวิวกินอะ
แซ่บนัวอีหลีครับ
เวลาเขาพูดเขาก่อนจะพูดเขาต้องกินให้หมดก่อน
แซ่บนัวอีหลีครับ
ผักผักผักเอาผักกินด้วย
กินให้หมดก่อน
อีกอะเหมาะขนาดครับพี่น้องเอ้ย
ผักผักผัก มีผักด้วย
โอ้โหใบไม้ครับคุณ
ผักนิดเดียวนิดเดียวเคี้ยวหน่อยเนี่ยผักอ่ะเอาผักไปกินด้วย
กินคำใหญ่ๆดิ
ถ้าไม่ใหญ่แล้วเอาไปกิน
แบบให้มันดูแบบ
น่ากินให้มันดูน่ากินอ่ะ
อ่ะมองกล้องเออกล้องนี่ครับโอ้โห
นี่นะเดี๋ยวครับยั่วๆ
มับ
อ๋อ
ว่าคุณไงน้ำลายไหลแล้วนะ อีกอะ
อีกะนะครับแค่นี้โรงเรียนของเราขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอลาไปกินข้าวก่อนครับตอนนี้หิวข้าวมากเลยครับ
อีกาหมอกขนาดอีกาหมอกขนาด
อีกะหมอกขนาดครับพวกเราสามสหายเสือนะครับขอลาเพียง
อืม
อีกอะ
เท่านี้
ถามเสือ
อีกะ
ว้า
หนึ่งสองสาม
อีกะ
อีกอะ
เฮ้ยสรุปเอาอะไรรายการเนี่ยหนึ่งสองสาม
อีกอะ
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
อีกอะ
กดสับตะไคร้ ช่องพี่บอมชวนกินด้วยนะครับ
กดกระดิ่งด้วย
ช่องไหน
พี่บอม กดแล้วกดกระดิ่งครับแล้วก็ปักตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ
แล้วก็ไงต่อ
กดโปรให้ผมด้วยครับ
กดเลยนะ
กดนิ้วกลาง
กดไลค์ให้ผมด้วยครับ
กดนิ้วกลางให้ผมด้วย
กดแชร์แล้วก็ดูใต้คอมเมนต์อีกรอบนะครับเดี๋ยวไม่ทิ้ง ผมจะทิ้งอันนี้ให้ครับ
ทิ้งอะไร
ลิง
ลิงก์ครับ
ว่าจะ